ตัวนี้เป็นกล้อง Tapo C สองร้อย C ตัวนี้ผมได้มาในราคา สามร้อย กว่าบาท เป็นกล้องดีๆ อีกตัวหนึ่งความคมชัด สอง ล้านพิกเซล แอปพลิเคชันไม่มีโฆษณา ตัวกล้องใช้งานง่าย ระบบตรวจจับดี ชัดทั้งกลางวันกลางคืนนะครับ ตัวนี้ผมแนะนำจริงๆนะ เป็นกล้องที่ใช้โคตรดี C สองร้อย C นะครับ ของค่าย Tapo แอปพลิเคชันใช้ง่ายมาก ติดตั้งง่ายใช้ง่าย ระบบตรวจจับดีนะครับ ถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นๆนะ ผมเชียร์เลยในราคา สามร้อยกว่าบาทเนี่ย Tapo ไม่เป็นสองรองใครแน่นอน เป็นกล้องดีๆ ที่มีฟังก์ชันครบๆตัวหนึ่งเลยนะครับ ของค่าย Tapo ใช้งานง่ายนะครับ คมชัดทั้งกลางวันกลางคืน ผม test มาหมดแล้วนะครับ แล้วก็คุณภาพของแอปพลิเคชันคือดีมากนะครับ รองรับเอ่อ Memory Card ตัวนี้ได้มากที่สุดเลยนะ อยู่ที่ ห้าร้อยสิบสอง จิกนะครับ รองรับเมมได้มากสุด ห้าร้อยสิบสอง จิกนะครับ ห้าร้อย จิกนี่คือเยอะมากๆนะครับ ส่วนมากคือดีๆหน่อยก็ สองห้าหก นะ ตัวนี้ได้ ห้าหนึ่งสอง เลยนะครับ ผมได้ ห้าหนึ่งสอง แล้วก็เป็นความชัด หนึ่งพันแปดสิบ พี แท้ๆนะครับ หมุนซ้ายหมุนขวาได้นะ ติดตั้งไม่ยากนะครับ แล้วก็รองรับ เอ็น วี อาร์ ได้นะครับ เป็นระบบ ONVIF นะครับ เผื่อใครอยากได้ระบบการบันทึกที่เป็นระบบฮาร์ดดิสก์แล้วก็แสดงภาพขึ้นจอรุ่นนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ของค่าย Tapo ติดตั้งง่ายเซตง่ายนะครับ ใช้ดีนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับ เป็นกล้องดีๆตัวหนึ่งที่ผมแนะนำเลยนะครับผม โอเค